สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอนะครับ มาเลวันพุธนะครับ มาเลวันพุธก็คือเลขจากประเทศมาเลเซียนะครับมาประเทศจากประเทศมาเลเซีย ของวันพุธนะครับจะมีสำหรับมาเลวันมาเลนี่จะมีวันพุธวันเสาร์อาทิตย์นะครับ มี3วันนะวันพุธวันเสาร์อาทิตย์นะครับออกเวลา6 โมงกว่าๆ6 โมงกว่าๆเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ไปลองศึกษาดูกันนะครับประมาณนี้นะครับก็ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันทุกวันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับสีเขียวสดใสสดใสนำโชคนะครับวันพุธที่23นะครับ พฤศจิกายน 2565 นะครับมาเลยก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเป็นหลักนะครับส่วนท่านใดชนชอบก็จัดไปได้เลยนะครับเรามาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีเลขอะไรบ้างนะครับ อย่าลืมอะไรครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามให้กดติดตามด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ อย่าลืมอีกอย่างหนึ่ง ใครที่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับกดถูกใจทุกคลิปทุกคลิปเลยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพราะว่า แต่ละเดือนแต่ละเดือนเขาจะสรุปยอดลงมาเลยว่ามีคนติดตามกดติดตามเท่าไหร่มีคนกดถูกใจเท่าไหร่มีคนกดไม่ถูกใจเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงนะครับรวยรวยรวย มีอะไรบ้างวันนี้มาดูสิ890นะครับเน้นที่9กับ0นะครับ93 39 94 49 95 59 96 69 97 79นะครับ ส่วน0นะครับ304 3003 4004 5005 6006 7007แถมให้อีกหน่อย8008นะครับ ส่วน8คือตัวรองนะเกิดมันกินตับกันว่างั้นเถอะนะ ครับมาเลยรอบที่แล้วก็เข้าบนเข้าล่างเลยนะครับเด้งๆนะวันนี้ก็ สาธุขอให้เข้าบนเข้าล่างอีกนะครับ วิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดนะ วิ่งลูด9กับ0นะครับใครชอบใครชวนก็จัดไปได้เลยนะครับใครไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปมาเลวันพุธนะครับมาเลวันพุธ มาเลวันพุธเด่น9กับ0รอง8นะครับวิ่งลูด9กับ0คู่เจาะก็ 93 94 95 96 97นะครับ03 04 05 06 07นะครับประมาณนี้ ขอฟันธงที่เลขคี่ตามเคย9นะครับประมาณนี้นะ มาเลย์วันพุธนะครับมาเลย์วันพุธวันนี้ก็เป็นวันที่23นะ ขอขอบพระคุณนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีแนวทางก็จะมาวางแบบนี้แหละให้ท่านได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับ